ตอนนี้ยังไม่มีใครมาไลฟ์เลยเนาะ สงสัยทุกคนยังไม่ถึงบ้านกัน เดียอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยอ๋อวันนี้มันคือวันศุกร์ไง เรื่องที่ดาหยัดฟ้า คือเรื่องอะไรคะเดียไม่เคยได้ยินเลย ทานข้าวยังคะ ยังเลยหิวมากๆ แม่แคนดี้ปลื้มน้องเดียมากที่ร่วมงานด้วยหนูก็เหมือนกันหนูก็รักพี่แคนดี้มากน่ารักมากๆสวยมากทุกคน พี่แคนดี้นะ หน้าแบบเนียนมาก หน้าเนียนเหมือนกระดาษอะตอนเขาไม่แต่งหน้านะเขาหน้าเด็กมากๆเลยอะเดียนั่งมองหน้าเขาเดียเขาแบบ โอ้ยถ้าเราอายุเท่าพี่แคนดี้นะเราได้ผิวได้หน้าแบบนี้นะเราดีใจเลยอะเราไม่ขออะไรละ สวยมากๆขาวมากยายบอกคุณยายสวัสดีค่ะ จริงๆแอบคล้ำขึ้นแต่ว่า ด้วยพื้นเพเป็นคนผิวขาวค่ะมันเลยแบบ เดี๋ยวมันจะกลับมาขาวเหมือนเดิม มีคนถามเยอะมากว่าแบบเดียไปฉีดผิวเปล่านู่นนี่นั่นไหมเดียไม่เคยทำนะคะเดียไม่เคยฉีดหรือกินอะไรให้ตัวเองขาวขึ้นเลยนะคะ กันแดดเดียยังแทบทาน้อยๆด้วยซ้ำแต่เดียก็พยายามเตือนตัวเองอยู่ว่าให้ทาครีมกันแดดหน่อย เดียว่าเรื่องมันอยู่ที่แบบพันธุกรรมด้วยนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่เดียขาวทั้งคู่เลยขาวมากๆทั้งคู่เลยเดียก็เลยได้ตรงนั้นมาด้วยนะคะแต่ว่า เดียคิดว่าถ้าเป็นแบบพวกอะไรที่กินแล้วเสริมอ่ะคงช่วยในความแบบผ่องใส ดูแบบเงาขึ้นอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าจะถามว่าปรับโทนเฉดผิวแบบอัพขึ้นอ่ะ มันก็แอบน่ากลัวไหมทุกคนว่าป่ะมันเหมือนเราไปเปลี่ยนยีนตัวเองอ่ะ ทุกคนต้องระวังนะ ผิวดีมากค่ะขอบคุณนะคะทุกคนเป็นสิวอยู่นี่ 1 2กินขนมปังกินชีสเยอะ <sighs> อยากมีภาค2เป็นหนัง เมื่อคืนดูตอนจบมีใครร้องไห้ไหมคะ ตอนถ่ายอยู่อุดรนานไหม อยู่อุดร5 วันค่ะ พี่ออลี่ไปไหนนั่นน่ะสิออลี่เงียบไปเลยในไลน์อ่ะออลี่ยังไม่ตอบเลย หิวข้าวมากๆ วันนี้วันศุกร์ทุกคนไปไหนกันไหมคะ ตอนนี้ ทุกคนฟังเพลงอะไรกันบ้างเหรอคะ ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่ชมว่าสวยมากๆขอบคุณมากเลยนะคะเดียกำลังจะบอก ขอบคุณมากเลยนะคะ เดียกำลังจะบอกว่า ฉันไม่รับสายเธอเธอวางไว้หน้าบ้านได้เลยเพราะว่าฉันกำลังไลฟ์อยู่ เธอมาดีเลย์ขนาดนี้ ฉันไม่รับสายเธอ ฉันได้ยินเสียงมอไซค์สตาร์ทรถออกไปอะ กุ๊กกู กุ๊กกู Comment tu vas? Oui, ça va? Merci. รอพี่กลับมาเล่น กับพี่ฟิล์มอยู่นะคะลูกครึ่งอะไรลูกครึ่งฝรั่งเศสนะคะ พ่อเป็นฝรั่งเศสค่ะพ่อก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะทริปนี้ ผาแดงนางไอ่ อย่าพูดเลยเนี่ยเราจะโปรโมทหมดเพลงให้น้องชาย เพลงที่เดียฟังบ่อยตอนนี้ก็คือเพลง ฟังเพลงเดิมอยู่ไหม ของน้องบลูเพราะมาก คิมไลฟ์อยู่หรอ อยู่ไหนอ่ะ Oh no เพลงพี่ตูมตามครับอ๋อ เออเพลงใหม่ที่ตามตายแล้ว จริง ฟังแล้วเหมือนกันเดี๋ยวต้องฟังซ้ำ ทุกคนคะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวกินขนมอ่ะจะหมดห่อแล้ว แล้วก็วันนี้เดียสั่งข้าวคลุกกะปิมากินนะคะ 2 ทุ่มแล้วเดียคิดว่าเดียต้องลงไปกินข้าวแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึกเกิน เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็มีถ่ายซีรีส์แล้วนะคะต้องตื่นเช้า ทุกคนเป็นไหมเวลาที่เราต้องทำงานเราต้องตื่นเช้าแบบมันอยากงอแงมากเลยอะ แต่ว่าเราก็เข้าใจอะ ต้องทำงานเนาะทุกคนเนาะ เราไปเที่ยวมาแล้ว ไหนคิมไลฟ์ไม่เห็นมันไม่ขึ้นนะของเดียมันไม่ขึ้นว่าคิมไลฟ์ มันไม่ขึ้นเลยนะ อกหักมากเมื่อคืนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ใจเย็นๆ เดี๋ยวลงไลฟ์ปุ๊บส่งเรื่องให้คนเขียนบททันทีเลยนะคะ ว่าแบบ พี่โอ๊ตคะหนูคิดว่า ต้องมีภาค2แล้วปะเพราะว่าแฟนๆถามกันเยอะมาก พี่เขียนบทอย่างเงี้ยให้เขาค้างคาใจ พี่ต้องรับผิดชอบนะคะ เนาะ <laughs> จัดแฟนมีตแล้วจะมีคนมาจริงหรอ มีคนถามจัดแฟนมีตไหม ไม่กล้าจัด กลัวไม่มีคนมา ทุกคนส่วนใหญ่ อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ อุดรวิบ้านเกิดดิฉันเอง จังหวัดเลยสวัสดีค่ะใกล้กัน ชุมพรโคราช สุรินทร์ฉะเชิงเทราเยอะมาก ชัยนาทสระบุรีระนอง ขอนแก่น มหาสารคาม บ้านออลี อำนาจเจริญร้อยเอ็ดยะลากาฬสินธุ์ขอนแก่น อุบล นครพนม เลิศ ตอนนี้นะคะ เราภายในนางไอ่เราคนดูครบ 72 จังหวัดแล้วนะคะ <laughs> เยอะมากตรังพังงา สุรินทร์ บุรีรัมย์ หนองบัวลำพู เชียงใหม่ นครศรี ว้าว เยอะเยอะเยอะ ชลบุรี ศรีสะเกษ ศรีสะเกษนี่บ้านออลี่ปะ ใช่ แต่ออลี่ไปเรียนสารคาม เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ทุกอย่าง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อุดร คนบ้านเดียวกัน ทุกคนคะ เจขอบคุณมากเลยนะ ที่แบบเข้ามาดูไลฟ์เรียนในวันนี้นะคะ ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็แบบ ไม่ได้แจ้งก่อนด้วย แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เป็นเวลาด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ดีใจมากเลยนะคะ ที่แบบมีคนดูละครเยอะแบบนี้ เพราะว่าแบบ เรารับรู้ได้เลยค่ะ เวลาที่เราลงรูปหรือว่าลงคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย แล้วมีแบบแฟนๆมาเม้นแบบเรื่องละครอ่ะ มันรู้สึกดีใจอะค่ะ ที่แบบมีคนดูผลงานเรา แล้วก็มีคนแบบอินไปกับเนื้อเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรายิ่งมีแรงแบบ อยากจะอัพคอนเทนต์อยากจะแบบลงคลิปที่แบบ เป็นแบบ exclusive เบื้องหลังกองถ่ายให้ทุกคนได้ดูเยอะๆเลย เพราะว่าทุกคนแบบ น่ารักมากๆนะคะ ที่แบบมาเมนมาแบบมีส่วนร่วมในละครอะไรเงี้ย <coughs> ขอโทษ <laughs> เสียงทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เป็นหวัดเพิ่งจะดีขึ้นนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวแบบอยากขอบคุณทุกคนนะคะ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆนะคะ เสียงแหบแบบเท่ๆค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ ละครเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เดียแบบตั้งใจแบบมากๆเลยนะเดียจริงๆอ่ะเดียตั้งใจทำงานทุกเรื่องแหละค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่บทบาทอ่ะ ก็มีหลายหลายภพหลายชาติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องพูดภาษาอีสานเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยของเดียแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อุดรบ้านเกิดเราอีสาน ภาคที่เราเกิดมานะคะ ก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็มีแรงฮึกเหิมมากที่อยากจะแบบถ่ายทอดออกมาได้ดี อยากทำให้คนอีสานภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบความรู้สึกอย่างนั้นเลยค่ะ พอแบบ on air แล้วทุกคนแบบ happy เดียก็ดีใจนะคะ ที่แบบกระแสส่วนใหญ่ไปในทางที่ดี 99% เลยอะค่ะแบบน้อยมากๆ ที่จะแบบมีว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดียก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคน ดีใจจริง ๆ แล้วก็หวังว่าแบบทุกคนแบบจะติดตามผลงานเรื่องอื่นๆที่แบบต่อๆไปของเดียด้วยนะคะ ส่วนเรื่องภาค2เดียไม่ลืมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดียจะไปดำเนินการเดินเรื่องให้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปจัดการให้นะคะ จะไปแบบว่า ตะแล่มเขาเรียกว่าอะไรตะล่อมปะแล่ม เดี๋ยวจะไปตะล่อมถูกไหมให้นะคะ ว่าแบบเขียนภาค2รอได้เลย มีคนรอแล้ว โอเค ทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็คุยกันประมาณนี้ก่อนนะคะ เอ๊ะสมัยคำหอมเสื้อเอวลอยเขาใส่กันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ คือเราเป็นแบบคนเซ็กซี่ ก็เลยใส่เอวลอย ไม่รู้สมัยก่อนเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่าคำหอมเอวลอย คนเดียวในหมู่บ้าน <laughs> คือเดียเป็นคนตัวสั้นนะทุกคน คือเดียเป็นคนตัวสั้นและขายาวนะคะ มันก็เลยแบบ ต้องเอาเสื้อให้มันดูสั้น มันจะได้ดูแบบเอวเป็นเอวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอะไรอย่างนั้น ทุกคนเดี๋ยวเดียขอไปกินข้าวก่อนนะ ข้าวมาแล้ว แล้วก็พ่อเดียก็น่าจะรอกินข้าวอยู่ข้างล่างนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะ ดีใจมากๆเลย คนดูเยอะมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่ทุกคนบอกว่าแบบติดละครเรื่องนี้มากๆ ไม่เคยติดเรื่องไหนมาก่อนเลยนะคะ มันฟังแล้วมันแบบมันชื่นใจแบบมากๆเลย ยังไงเราดูวนย้อนหลังกันไปก่อนนะคะ เพราะว่ากว่าจะมีภาค2ก็ต้องใช้เวลานะทุกคน แต่ตอนเนี้ย ต้องไปแอบกระซิบคนเขียนบทก่อนนะคะ ว่าแบบเริ่มเขียนได้เลยภาค2เนี่ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวมากเลย